สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ ผู้ใดบังเกิดจากพระเจ้า ผู้นั้นไม่สามารถทำบาปได้ เพราะสภาพของพระเจ้าดำรงอยู่กับผู้นั้น พระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่เก้าได้บอกว่า ผู้ใดบังเกิดจากพระเจ้า ผู้นั้นไม่กระทำบาป เพราะสภาพของพระเจ้าดำรงอยู่กับผู้นั้น และเขากระทำบาปไม่ได้ เพราะเขาเกิดจากพระเจ้า คนที่เป็นคริสเตียนได้บังเกิดใหม่จากหน่อเชื้อของพระเจ้า บริสุทธิ์ไม่มีบาปเลย จึงไม่มีทางทำบาปตามธรรมชาติเลย นอกจากพลาดพลั้งถูกหลอก ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่สิบได้บอกว่า เช่นนี้แหละจึงได้ปรากฏว่าใครเป็นบุตรของพระเจ้า และใครเป็นลูกของมาร คือว่าคนใดที่ไม่ได้ประพฤติตามความชอบธรรม และไม่ได้รักพี่น้องของตน คนนั้นก็ไม่ได้บังเกิดมาจากพระเจ้า ด้วยเหตุนี้แหละ ใครเป็นลูกของพระเจ้า และใครไม่เป็นลูกของพระเจ้า ก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือคนที่ฝึกฝนประพฤติความชอบธรรม ตามที่วิญญาณภายในได้เป็นผู้ชอบธรรม เป็นลูกของพระเจ้า ก็จะรักพี่น้องในพระคริสต์ รักพระคริสต์ เพราะอยู่ในครอบครัวฝ่ายวิญญาณเดียวกัน ได้บังเกิดใหม่จากหน่อเชื้อของพระเจ้าเหมือนกัน ตรงกันข้ามกับผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝน ประพฤติความชอบธรรม เพราะวิญญาณภายในไม่ได้เป็นผู้ชอบธรรม แต่เป็นลูกหลานของปฏิปักษ์พระคริสต์ ก็จะเกลียดชังคริสเตียน และปฏิเสธ ไม่รักพระเยซูคริสต์ เพราะยังเป็นคนบาป ยังไม่ได้เกิดใหม่จากพระเจ้า ในโลกวิญญาณผู้ที่เป็นคริสเตียนกับผู้ที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คริสเตียนวิญญาณอยู่ในความสว่าง อยู่ในความรัก อยู่ในความชอบธรรม ไม่เป็นคริสเตียน วิญญาณจะอยู่ในความมืด อยู่ในความเกลียดชัง อยู่ในความบาป พระเจ้าอวยพระพรครับ